สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันในเรื่องของแผนผังความคิดนะคะ เด็กๆคะ แผนผังความคิดส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นอย่างไร เด็กๆนึกออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นลักษณะของใยแมงมุมนะคะ จะมีการลากเส้นไปในทิศทางต่างๆนะคะ แยกแตกออกไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้แผนผังความคิดนะคะ มีขั้นตอนการสร้างอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขียนประเด็นนะคะ เอาไว้ตรงกึ่งกึ่งกลางของกระดาษนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างก็คือหัวข้อความรับผิดชอบเนาะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะเขียนประเด็นรองนะคะ เอาไว้รอบๆเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความหมายขอบข่าย ผลดี แล้วก็ผลเสียหากขาดวินัยความรับผิดชอบนั่นเองค่ะ ในประเด็นที่สามนะคะ ก็จะเขียนประเด็นย่อยนะคะ ลงไปอีกนะคะ เป็นประเด็นรองนะคะ แตกออกไปรอบๆเรื่อยๆนะคะ สังเกตได้เลยว่ามีหัวข้อประเด็นนะคะ กรอบเนี่ยแยกออกไปนะคะ แล้วก็มีการลากเส้นไปเรื่อยๆนะคะ จำภาพนี้ไว้ดีๆนะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เมื่อมีการแตกแยกย่อยของประเด็นไปแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการใช้เส้นสีนะคะ หรือว่าภาพสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้จะมีการกระจายเนาะ หัวข้อต่างๆนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มขีดเส้นลากเส้นออกมานะคะ ให้สัมพันธ์เนาะ อ่ะ อย่าลืมนะคะว่าหัวข้อจะต้องอยู่ตรงกลางนะคะ และประเด็นรองประเด็นย่อยนะคะ จะอยู่รอบๆนะคะ ทีนี้นอกจากจะมีการลากเส้นออกไปแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เด็กๆอาจจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือ keyword เนาะ หนูไม่จำเป็นจะต้องลากออกมา แล้วก็ทำเป็นหัวข้อใหญ่ แล้วก็วงกลมเอาไว้นะคะ หนูอาจจะเขียนลงบนเส้นนะคะ ก็ได้เนาะ อย่างเช่น ผลดีเนาะ ผลดี เราลากออกมาสองเส้น นั่นก็คือต่อตนเอง แล้วก็ผู้อื่นนะคะ ผลเสียเองก็เช่นกันค่ะ ต่อตนเอง แล้วก็ผู้อื่น ตรงนี้เป็น keyword สำคัญ เราไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มพื้นที่ในการทำวงกลมหรือสัญลักษณ์เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ และการทำแผนผังความคิดนะคะ เราจะไม่ตีกรอบเนาะ ให้คิดได้ตามอิสระมากที่สุดเลยนะคะ หนูสามารถลากเส้นได้ไปเรื่อยๆ สามารถเขียนในหัวข้อประเด็นต่างๆได้อย่างอิสระค่ะ กระดาษที่ใช้นะคะก็ต้องไม่มีเส้นนะคะ หรือมีลายตก ตกแต่ง mind map ของเรานะคะ แผนผังความคิดของเราเนี่ยแหละ อย่างสนุกสนานแล้วก็ตามชอบได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูรูปแบบต่างๆของแผนผังความคิดหรือว่า mind map กันค่ะ อันแรกนะคะ เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ ก็คือ แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาไว้ เป็นแผนผังเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆนะคะ อันนี้เป็นแผนผังขั้นตอนขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์เพื่ออาชีพนะคะ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะคะ เป็นขั้นบันไดไป ต่อไปเป็นแผนผังความคิดแบบเปรียบเทียบนะคะ ลักษณะนี้เนี่ยจะไม่มีเส้นตาราง เอ่อ ไม่มีเส้นนะคะ แต่จะเป็นวงกลมทับกัน เนาะ มีการแยกความต่างความเหมือนนะคะ ต่อไปแผนผังใยแมงมุมนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับที่เราทำตัวอย่างกันไปเมื่อสักครู่นี้ คือมีหัวข้อตรงกลางและลากเส้นแยกออกมา เป็นหัวข้อย่อยต่างๆรอบๆนะคะ ตัวตัวอย่างที่สี่นะคะ เป็นการเขียนผังความคิดแบบโครงสร้างเนาะ ก็คือ จะมีหัวข้อหลักอยู่ด้านบน ส่วนหัวข้อย่อยจะอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะคะ จะมีเส้นลากลงมาเนาะ เป็นโครงสร้างไว้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ คือการเขียนผังความคิดแบบก้างปลานะคะ คือจะมีแกนอยู่ ตรงกลางนะคะ โดยจะมีหัวข้ออยู่ด้านข้างแล้วก็แยกย่อยออกไปนะคะ แตกแยกย่อยออกไป ตรงส่วนที่แตกแยกย่อยออกไป เนื้อหาส่วนนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนก้างปลานั่นเองค่ะ สุดท้ายเนาะ คือตัวอย่างการเขียนผังความคิดเพื่อ ตัดสินใจนะคะ แผนผังนี้มีความแตกต่างจากผังอื่นยังไง จริงๆแล้วผังนี้นะคะจะมีความละเอียดตรงที่จะมีการวิเคราะห์ว่าถ้าปฏิบัติแล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ปฏิบัติจะเป็นอย่างไร หรือถ้า ผลที่ทำสำเร็จจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่สำเร็จจะเป็นอย่างไร และจะมีเส้นให้วนกลับมาด้วยนะคะ ลักษณะนี้เนาะ ต่อไป เรามาลองดูนะคะ ใบงานเนาะ เป็นการฝึกทักษะการเขียนผังความคิดนะคะ ใบงานเรื่องการเขียนผังความคิด คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยให้นักเรียนนะคะเขียนเพิ่มเติมความคิดนอกเหนือจากแผนผังโครงเรื่องที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หัวข้อที่ครูนำมานะคะก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะและได้กำหนดหัวข้อย่อยให้เด็กๆนั่นก็คือความหมายผลดีหากรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้และผลเสียหากไม่รักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้นะคะและมีการแตกแยก หัวข้อรองไปอีกนั่นก็คือถ้าผลเสียเนี่ยผลเสียต่อตนเองคืออะไรผู้อื่นคืออะไร ผลดีเนี่ยต่อตนเองคืออะไรและผู้อื่นคืออย่างไรนะคะตรงนี้เนี่ยได้กำหนดหัวข้อไว้ให้เด็กๆแล้วเด็กๆลองนะคะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และเขียนลงไป ในกรอบนะคะเด็กๆไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนครูนะคะสามารถ เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะแผ่นเปล่าแล้วจะวงกลมนะคะหรือวาดรูปต่างๆเป็นสัญลักษณ์ ต่างจากครูก็ได้นะคะ และนำมาส่งครูในคาบถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ